เฮ้ย
มึงลบไป
เงียบ
เพื่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JASMINniiIZ นะคะ วันก่อนนะคะเราสุ่มปืนสกาแจ็คกี้ไปใช่ไหมวันนี้คอลเลกชันแจ็คกี้มาอีกแล้วค่ะ กับช่วงของมันต้องมีวันนี้เราจะมาสุ่มคอลเลกชันแจ็คกี้กัน ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวตามเข้าไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ แล้วจะดูดีน่ารักขนาดไหนนะคะ ก็ลุ้นเอาละกันเนาะเพราะพี่ก็ลุ้นอยู่ว่ากิจกรรมเนี่ยจะมาในรูปแบบกิจกรรมรังผึ้งอีกหรือเปล่าเพราะสะสมโทเค็นอีกแล้วแล้วเบื่อเบื่อเบื่อมากเลยไม่เคยจะดวงดีกับชาวบ้านเขาเลยนะมาดูกันค่ะว่าวันนี้เนี่ยเราจะดวงดีหรือเปล่านะคะก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะเป็นชุดแจ็คกี้แจ็คเก็ตนะคะคล้องจองกันมาก จี เอ็ม ก็สรรหาคำมาแบบมาพูดเนาะกิจกรรมนี้นะคะเล่นได้แต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กันยานะคะใครที่อยากได้ชุดนี้เนี่ยก็ตามเข้าไปสุ่มกันได้เลยนะเอามาดูกันว่าจะมาในรูปแบบของตู้สุ่มแปดทีตู้สุ่มแปดทีไม่ได้ต่างกันไอ้กับอีกิจกรรมรังผึ้งนี่เลยไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลยพอๆกันเลยตู้สุ่มแปดทีสุ่มครบแปดทีได้ของก็ขอให้ดวงดีไม่ครบแปดทีแล้วกันไว้อย่างน้อยๆก็จะประหยัดเพชรไปหลักร้อยเพชรอ่ะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบไม่ได้สี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าร้อยเพชรอ่ะเลือกของที่ไม่เอานะคะเลือกของที่ไม่เอาอันไหนไม่เอาดีอันนี้ไม่เอามันไม่น่าเอาอันนี้ก็ไม่น่าเอาเท่าไหร่เอาอะไรออกดีวะเอาอันนี้ออกละกัน skin ปืนอันนี้ออกนะทุกคนกับ skin ปืนอันนี้สองอันนี้ละกันนะเอา skin ปืนสองอันนี้ออกไม่อยากได้เอาร่มออกดีกว่าเอา skin ปืนนะคะกับร่มออกนะมาดูกันว่าตู้นี้เราจะดวงดีหรือเปล่าหลังจากที่ไม่ได้ดวงดีมานานมากแล้วนะคะเก้าเพชร แล้วมันก็เลยไงสิบเก้าเพชรทุกคนสิบเก้าเพชร เนี่ยแล้วมันก็เลยอ่ะไม่น่าลุ้นเท่าไหร่เลยวะน่าจะครบแปดทีดูจากทรงละอ่ะเออเนี่ยดีเลิศเออเลิศ เออเลิศจะครบแล้วเนี่ย โอเคครบครบแปดทีตามคาดเออใช่ลืมรีวิวให้ดูก่อนเลยว่าชุดมันจะเป็นยังไงชุดผู้หญิงนะคะจะเป็นแบบนี้นะทรงผมนะคะเสื้อแล้วก็กางเกงเฮ้ยพี่ว่ากางเกงกับรองเท้าเท่ทุกคนเดี๋ยวดูก่อนเซตนี้เนี่ยจะได้เสื้อนะคะกางเกงรองเท้าทรงผมทรงผมเฉยๆว่ะกับแต่งหน้าแต่งหน้าก็เก๋อยู่อุ้ยแต่กางเกงกางเกงกับรองเท้าอ่ะเท่ทุกคนน่ารักอ่ะแล้วชุดผู้ชายอ่ะชุดผู้ชายตรงไหนเท่อู้อุ้ยมันมี skin รถเข้ามาด้วยเดี๋ยวไปดูก่อนว่า skin รถมายังไงนี่ผู้ชายนะคะไม่ได้แต่งหน้านะผู้ชายได้ทรงผมรองเท้ากางเกงนะคะแล้วก็เสื้อกางเกงก็ดูผู้ชายน่าจะดูดีสุดน่าจะแค่กางเกงนะพี่คิดว่านะอ่ะสุ่มครบแปดทีทุกคนไม่ต้องสืบเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ารถอ๋อรถต้องเติมค่ะเติมครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรจะได้ skin รถเดี๋ยวนี้เราใส่ไปทั้งเซตแจ็คกี้เลยละกันแต่ขอใส่เป็นแจ็คกี้ผู้หญิงละกันนะคะแจ็คกี้ผู้ชายรู้สึกว่าไม่ผ่านไม่ผ่านผ่านปะวะไหนขอดูดิไหนไหนไหน โอ้โหรู้สึกว่าไม่รอดว่ะหน้าตามันไม่รอดงั้นเดี๋ยวใส่เป็นแจ็คกี้ผู้หญิงแทนละกันนะคะขอหาตัวแจ็คกี้ผู้หญิงก่อนนี่ใส่แว่นลงไปด้วยเออนี่ใส่แว่นด้วยพี่ว่าถ้าเอามาแต่งตัวตามสั่งน่าจะ work นะกางเกงตัวเนี้ยน่ารักอยู่นะเอ้ยเดี๋ยวก่อนเราจะเติมเพชรซื้อเราจะเติมเพชรเอา skin รถนี่หว่าทุกคนแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราเติมเพชรเอา skin รถกันนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็ประมาณเก้าสิบบาทนะเติมเก้าสิบบาทได้นะคะอันนี้มันเติมได้ถึงวันที่สิบเก้านะทุกคนสำหรับโปรโมชั่นนี้นะแล้วพี่ก็เติมแล้วแล้วพี่ก็ได้แล้วนะคะกดรับเลย อี เอ็กซ์ พี ห้าร้อยแล้วก็ skin รถนะคะสวมใส่ทันทีด้วยเดี๋ยวเราจะไปลองขับรถกันด้วยนะ skin รถอันนี้เนี่ยจะบวกความเร็วสูงสุดหนึ่งนะคะลด damage อีกหนึ่งนะแล้วก็ไปลบการควบคุมนะคะหนึ่งนี่เดี๋ยวขอโชว์หน้าล็อบบี้นี่ก่อนเพื่อความเท่ๆนะคะเซตแจ็คกี้ใส่เลยเฮ้ยมันรถมันหล่อนะเนี่ยว่าไม่ได้นี่อันนี้คือคอลเลกชันแจ็คกี้นะคะปืนก็แจ็คกี้ชุดผู้หญิงก็แจ็คกี้ทั้งเซตนะแล้วก็รถนะคะรถก็แจ็คกี้อ่ะเดี๋ยวไปลงเล่นกันดีกว่าค่ะชึบชึบชึบ
พี่จะเล่นปืนอะไร
สไนกับสกาสไนเปิดปุ๊บสกาตามปั๊บเฮ้ยเราต้องมันไม่มีสไนแจ็คกี้อะดิประเด็นนะเฮ้ยที่ละลาย ice wall นี่หว่าพี่ได้ Barrett มั้งเอ้า
ที่มันลง นี่พี่ตาย
เอา Barrett ไม่เจาะเกาะแล้วเหรอไม่เจาะ ice wall แล้วเหรอ
เจาะเจาะ
อยู่ชั้นสามตัวหนึ่งนะ เออล้มไปดิน้องข้างล่างมีตัวนึงนะเฮ้ยไอตรงบ้านหลังคาใหญ่ๆนะเห็นเนี่ยเนี่ยบ้านตรงข้ามไม่นั่นอ่ะอู้อู้กูกูเฮือกแล้วฉันกดวงไปแล้วด้วยเห็นครับพี่อยู่ตรงนี้ครับน้องสวยครับสวยครับมันใส่เสื้อเอด้วยครับแบบอย่างตึงเลยอ่ะเอาวะเอาวะเอาวะ แล้วมันโดดมาซ้ำกล้วยเจษดา
โอ้โห ไม่วอหมด
เฮ้ยเรามีกิติเมธตัวตึงอยู่
ชุบหน่อยเพื่อน เดี๋ยวมาก่อน
<laughs> ว้าวุ่นเลยกิติเมธกู มีตังค์อยู่เก้าร้อย
กิเมตรวิ่งไปซ้ายตู้อยู่ข้างหลังเจ๋ง
วิ่งไปคนละทางกับตู้เฮ้ยเอาวะเอาวะกิติเมธกูตึงว่ะเอาดิ
ช่วยเอาจ้า
เอาวะเอาวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้บนต้นไม้มีตู้แล้วเหรอ <laughs> ตู้มีไหนแหละมันไม่ไปหาตู้วะ
สิบเมตรไป โอ้ ไม่ชุบเพื่อนด้วยทีนี้ก็วุ่นเลยเนี่ย
<laughs> น้องไก่น้องไก่เรามีน้องไก่อยู่
เฮ้ยไม่ชุบเนี่ยโอ้หมดหัวใจ
นี่ไงนี่ไงน้องไก่น้องไก่เอ้ยน้องไก่มันโคตรหล่ออ่ะสักพักกว่าเขาสุด
พี่เดี๋ยวชุบเอง เฮ้ยพี่ตู้นี้มันยืนพี่ตู้นี้ช่วยกันยืน
เฮ้ย ลงฟาร์มไหมลงฟาร์ม ยืนแถวแถววงก็ได้ไหม
ใช่พี่
ดีเลยกินเห็ด โอ้ศพอันนี้ก็ไร้ค่ามากไม่มีของเล็งปืนก่อนกาเฮ้ยไม่ไม่ไม่ต้องชุบกิติเมธนะเมื่อกี้มันไม่ชุบเรานะปล่อยแม่งเลยปล่อยซุน
จะไป ครับ ที่จะรีบเลย
เอ้ยเราจะชุบแค่ไอ้นี่นะเราจะชุบแค่น้องไก่นะเนี่ยไอ้ปรเมศปรเมศออกเกมทิ้งไปแล้วมั้งน่ะเฮ้ยบนหลังคาเคนบนหลังคาวะ อือ เดี๋ยวนี้ยิงหัวยากจังวะ เย็ดเอาอะ
ได้ได้
แล้วเรามีไอวอลกี่ลูกอะ
ผมมีสอง
สามลูก
ไปหารถมารับ
เนี่ยเนี่ยไอเจ็ดไอเจ็ดสดาเนี่ยเราต้องไปล่ามันเนี่ยไอนี่มันยิงเราอะเคนนี่นี่นี่ด้านหน้าเรานี่
ผมจะดีดไป
ดีเลย ยิงไปหมดแม็ก damage น่าสักสิบเอ้ยมันอยู่บ้านหลังใดบ้านหลังนี้นี่หว่าชั้นสองเอ้ยเห็นละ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 เห็นตัวละไอ้นั่นน็อกยังตัวชุบอะอุ้ยตรงนี้สองตัวได้มั้งเคนอยู่ตรงเต็นท์อะ
อืม วิ่งไป เนาะ วิ่งยิง
เออล้มไปดีก็มาดิครับน้อง แค่บ้านหลังนี้มี
พี่อย่าตาย
<laughs> พี่จะไม่ตายเคนพี่จะไม่ตาย
ไปเอา
วิ
เฮ้ย โอ้เข้ามา
เอ้ยไอ้วอลน้ำเงินว่ะอู้ ความโทเปียก็มีว่ะ คนหนุ่มเจ็ดคิว เก็บก่อนเก็บยา เอ้าข้างหลังเหรอ
ใช่พี่สามสี่ตัว
โหชิบหายละเดี๋ยวพี่ต้องไปชุบเองว่ะ
พี่ต้องโซนแล้วล่ะเป็นพี่ต้องแบกแล้วแหละ
โอ้โหลำพังยิงอัดตัวกว่าจะตายเชี่ยเชี่ยมันอยู่ใกล้ๆเรา
ตายตีนไปดักบันไดเลยลูกซองดักบันไดเตรียมไว้วิ่งมาแล้ว
อุ้ย ได้ยินเสียงตีนเอ้ามันไม่เข้ามาวะ
เดี๋ยวเข้ามาพี่
เฮ้ยมันมันแย่งกันมันเจ็บวันนะมันตั้งไอวอลน่ะ จะวิ่งทำไม
ไปพี่นั่นแหละห้องนั้นแหละ
ในห้องละ มึงลบไป
เรียบร้อยอีกตัวนึงพี่
กูจะไปช่วยเพื่อนกู
พี่มีอีกตัวนึง มันอยู่ข้างใน
เออมาดิ
เออ
ว้าข้างบน มันก็ลุกมาสิเพื่อน
เฮ้ย กันมันก็ดาวอยู่นะ
เออไม่เป็นไรเพื่อน ว้าว ออกไม่ได้วะเพื่อน มันอยู่ไหนวะ ทุบตรงไหนได้บ้างวะเนี่ยบนบ้านน่าจะมีวะ
เฮ้ยเกมนี้พี่แบกเกมนี้พี่แบก
วู้ วู้
เดี๋ยวมันจะตกมาทำไมวะ
วู้ตู้ตู้
เฮ้ยพี่อย่าอย่าไปชุบไอ้นั่นนะ
ชุบตู้นี่เหรอ
อืมอย่าไปชุบไอ้เนี่ยนะ
อ๋อพี่ไม่ชุบไอ้เมธหรอก
มันไม่ชุบเราพี่
<laughs> นั่งรอไปนะกิติเมธ <laughs> เฮ้ยเหี้ยใครไม่รู้มา เป็นคนปกติขนาดไหนว่าแม่งหยิบลูกซองมายิงก่อน <laughs> โทษฐานของการไม่ชุบเพื่อนสมน้ำหน้าเพื่อนไม่ให้เล่นไอคนนั้นแม่งก็ใจดีไปชุบอีกอย่างชอบเลยเฮ้ยเหลือตั้งกี่คนวะนะเก้าคนมีไอ้วอลป่ะน้องพี่มีตั้งสิบลูกเนี่ยใครมีสไนวะพี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้
เฮ้ยพี่ต้องช่วยเพื่อนวะ เฮือกเฮือกกูไปชุบมันก็ได้เพื่อน เอาไปชุบเพื่อนดีปะวะ ชุบเพื่อนไม่ดีข้างหน้าแม่งมีตัวอีก บ้านหลังนี้เหมือนจะมีตัวเข็ดแต่เดี๋ยวพี่วิ่งไปชุบเพื่อนเออกำลังไปครับน้องไก่
ผมมาแล้ว
เออยิงกันหน่อยดิเฮ้ยนู่นเห็นปะ
พี่ยิงมันก่อนขอพันยาหน่อย
น้องไก่เกิดมาน้องอ้าวใจเย็นก่อนนะเพื่อนร่วมทีมยังอยู่กันครบอ้าวใครชุบวะ
ไอ้มันยิงกัน
เฮ้ยข้างหน้านี้มีวะพี่เอาตัวหน้าวะเฮ้ยสองตัว กูหลบแทบไม่ทันเลย อ๋อนั่นเปล่านั่นไอวอลเพื่อน คนตรงไหนเยอะแยะวะน่ะ ปืนพี่หายอ่ะ ไอตัวหลังตาย
ตายมันดาวเลย
เยอะไปหมดเอ๊ะดันไปเอาบ้านนี้ปะเนี่ยบ้านชมพูว่าไงวะเคน
ไปพี่
เอานะตั้งไอวอลไปนะ อ๋อมันอยู่ในบ้านนั้นเลยนี่หว่านี่เดี๋ยวพี่เตียวบ้านฝั่งนี้ก่อนยืนหัวโดเนี่ยบ้านสีชมพูเนี่ย
จะไป งั้นบ้านหลังคาส้มก็มีนะพี่บ้านชมพูส้มอ่ะ ไม่มียา
มาที่พี่นี่ยา เคนยามันอยู่หลังพุ่มหญ้านุ่น อู้ยิงกูเก่งจริงๆเออน้องไก่กูร้องช่วยด้วยอีกแล้ว
โอ้โหอยู่ข้างหลัง อืม
ไอ้เหี้ยเหลือเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเหลือสองตัวนี่หว่า
ตอนนี้เหลือหนึ่งตัวทีมเรานะ
พี่ไง
สวยโว้ยมาดิระเบิดมันเหลือไอ้นี่เป็นอยู่แล้ว เออแต่จัสมินเปล่า
แบกอะครับ
ตัวแบกอะครับ
อัดตัวทั้งเกมว่ะเอาดี ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวชุดที่ทุลักทุเลแล้วก็ไม่เจอรถสปอร์ตด้วยประเด็นนะไม่เจอรถสปอร์ตด้วย ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมแวะมาหากันใน stream ด้วยนะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะทุกคนขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ